เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งอันนี้นี่ต้องบอกว่าพ่อเนี่ยสุดจะทนนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับลูกชายครับหลังจากที่ลูกชายเนี่ยเสพยาเกิดอาการคลุ้มคลั่งและก็อาละวาดไล่ทำร้ายผู้อื่นนะครับนอกจากนี้ยังค้นภายในบ้านพบอาวุธปืนครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากเหตุการณ์นะครับที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางบัวทองได้มีการบุกเข้าทำการจับกุมนายประดิษฐ์นะครับอายุ สี่สิบสอง ปีได้ในบ้านพักนะครับในตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยยึดของกลางนะครับก็คืออาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์และก็ปืนยาวอัดลมเครื่องกระสุนปืนลูกซองนะครับสืบเนื่องจากอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณสัก หกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางบัวทองและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับได้รับการร้องเรียนจากนายประสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นพ่อของผู้ต้องหาว่านายประดิษฐ์เนี่ยซึ่งเป็นลูกของตนเองเนี่ยและก็เป็นบุคคลนะครับที่มีพฤติกรรมนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเมาแล้วก็อาละวาดคลุ้มคลั่งมีอาการคล้ายบุคคลเสพยาเสพติดหรือสารอื่นๆนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยจึงได้แจ้งกับผู้บังคับบัญชาและก็เดินทางเข้าทำการตรวจสอบนะครับเมื่อไปถึงนะครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยไปถึงก็พบกับนายประดิษฐ์เนี่ยผู้ต้องหาซึ่งแหมรูปลักษณ์นี่ต้องบอกว่าตรงตามที่แจ้งไว้ก็คือนายประสิทธิ์นะครับแล้วก็นั่งอยู่ในห้องนอนภายในบ้านที่เกิดเหตุดังกล่าวครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวนะครับพร้อมกับแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับนายประดิษฐ์เองก็ได้แสดงอาการลุกลี้ลุกลนแล้วก็มีพิรุธนะครับเจ้าหน้าที่นะครับนี่ต้องบอกเลยชุดจับกุมเนี่ยนะเห็นแล้วก็ในแหมสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งนะครับถึงความประสงค์ในการตรวจค้นตัวนายประดิษฐ์นะครับผลจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายภายในตัวของนายประดิษฐ์เลยจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยก็ได้นำตัวนะครับผู้ต้องหาเข้าไปตรวจค้นภายในห้องนะครับที่เกิดเหตุจากการค้นนะครับก็มีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่หรือไม่นะครับโดยผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการนำนะครับตรวจค้นโดยตลอดเลยทีเดียวผลจากการตรวจค้นภายในห้องที่เกิดเหตุก็พบครับพบอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์นะครับชนิดลูกซองแบบหักลำจำนวนหนึ่งกระบอกและก็เครื่องกระสุนปืนลูกซองขนาด สิบสอง มมนะครับจำนวนสามนัดและก็ภายในกล่องพลาสติกนะครับเก็บของสีขาวเนี่ยภายในบ้านของนายประดิษฐ์เองยังพบนะครับอาวุธปืนยาวอัดลมไทยประดิษฐ์นะครับไม่ทราบขนาดมีความยาวของลำกล้องปืนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับจำนวนหนึ่งกระบอกซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็มีการตรวจยึดและก็สอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าอย่างนี้ครับว่าอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนตามรายการของกลางดังกล่าวมีที่ที่มีไว้ในครอบครองเป็นของตนเองจริงนะครับแล้วก็ซื้อมาจากซื้อมาเมื่อประมาณสักสองปีและโดยซื้อจากชายไม่ทราบชื่อและก็นามสกุลในราคา สี่พันห้าร้อย บาทซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยผู้ต้องหารายนี้ก็อ้างว่านะครับพกไว้เพื่อป้องกันตัวโดยนายประดิษฐ์นะครับไม่เคยนะได้รับอนุญาตหรือให้มีไว้ซึ่งอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนจากนายทะเบียนท้องถิ่นแต่อย่างใดนะครับจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสอบถามนายประดิษฐ์นะครับว่าได้เสพยาเสพติดหรือไม่นายประดิษฐ์นะครับก็บอกได้อย่างนี้ครับว่าจึงยอมรับว่าตนเองเนี่ยเพิ่งเสพยาเสพติดประเภทยาบ้านะครับโดยวิธีใช้เนี่ยนะเอาไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเอาเม็ดยาเนี่ยมาลมควันนะครับลมไฟเนี่ยแล้วก็สูดดมสารระเหยนะครับที่มันล่องลอยอยู่อย่างเงี้ยเข้าไปสู่ปอดนะครับซึ่งแม่ตนเองก็บอกว่าได้ซื้อยาเสพติดเนี่ยด้วยเงินสดนะครับจากเพื่อนที่ชื่อนายสามนะครับในราคาเม็ดละสามสิบบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจึงได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนนะครับของสภ.บางบัวทองเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับพ่อนะครับแต่ว่ามีอาการคล้ายกับคนเสพยาหรือว่าคลั่งยานั่นเองนะครับแล้วก็ทำร้ายนะครับไล่ทำร้ายร่างกายนะครับผู้อื่นเนี่ยนะในบริเวณ ใกล้เคียงกันจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองเนี่ยครับต้องสนธิกำลังไปกันแบบนี้นะครับทั้งตำรวจด้วยไม้งามก็ต้องมานะครับโล่ก็ต้องมีแถมปืนไฟฟ้าก็ต้องมาด้วยแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็สามารถควบคุมตัวนายประดิษฐ์ได้โดยลำบ้อมนะครับโดยไม่มีการขัดขืนและก็นำค้นนะครับสถานที่ต่างๆภายในที่พักด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางบัวทองครับ